พันโทภานุพันธ์จานแก้วผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชน พื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ เนื่องจากได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัย จากกรณีช่วงเย็นวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ในช่วงเวลาประมาณ 18:20 น.เกิดฝนตกหนักและพายุลูกเห็บถล่มพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย จนอาคารสถานที่หลายแห่งของโรงพยาบาลแม่ลาวได้รับความเสียหายนอกจากนี้ก็ยังมีจุดบริการสำคัญ และมีที่พักอาศัยของเจ้าหน้าที่ก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ รวมไปถึงห้องปฏิบัติการทางการแพทย์หรือห้องแลบก็ไม่สามารถให้บริการได้ และหอผู้ป่วยในก็ไม่สามารถรับผู้ป่วยใหม่ได้ในระยะนี้ค่ะ ซึ่งกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 จึงได้จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือที่โรงพยาบาลแม่ลาว และชุมชนในพื้นที่ ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ กำลังทหารพราน